คะสมบัติลอการิทึมนะคะมีทั้งหมด 9 ข้อนะคะที่เราจะใช้ในการแก้ หาค่าลอการิทึมนะคะ ที่หลักๆเลยก็จะมีทั้งหมดนี้นะคะ 9 ข้อตรงนี้นะคะ โดยที่ ตรงนี้นะคะเงื่อนไขมันก็คือ a มากกว่า 0 a ไม่เท่ากับ 1 และ m กับ n เป็นจำนวนจริงบวกใดๆ k เป็นจำนวนจริงนะคะ ข้อที่เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 5 ตรงนี้ที่ได้ใช้บ่อย แล้วก็ข้อที่ 9 นะคะ ตรงนี้จะเป็นสูตรการเปลี่ยนฐานลอการิทึมที่ครูเน้นไว้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะได้ใช้ในหัวข้อถัดไปด้วยนะคะสำหรับตัวที่ 9 ตัวนี้นะคะ ให้เด็กๆไปจำนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้น EP หน้านะคะ อยากให้เด็กไปจำตรงนี้มาว่า สมบัติแต่ละข้อมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพอเราไปนำไปใช้ในการหาค่าลอการิทึมใน EP ต่อไป มันจะได้เด็กจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ แต่สำหรับ EP นี้จะเป็นการพิสูจน์นะคะ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้นะคะครูไม่ได้สอนในห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียนในห้องหรือเรียนออนไลน์นะคะ ตรงนี้นะคะครูจะไม่ได้สอนในห้อง แต่ครูจะหยิบมาพิสูจน์ให้ดูว่าสมบัติแต่ละข้อมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่เรียนในห้องจริงๆก็คือเป็นการนำสมบัติไปใช้เลย ตรงนี้นะคะฝากเด็กๆมาเรียนออนไลน์ตรงนี้เนาะจดตามนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนไปถามในห้องเรียนได้นะคะทีนี้เรามาดูสมบัติข้อที่ 1 ของเรา สมบัติข้อที่ 1 นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า log 1นะคะมีค่าเท่ากับ0นะคะ log 1ฐาน a มีค่าเท่ากับ 0 ไม่ว่า a จะเป็นเลขอะไรก็ตามนะคะ ถ้าตัวเลขหลัง log คือเลข 1 จะมีค่าเท่ากับ 0 เสมอนะคะ จากตัวนี้ดูข้อที่ 1 ที่เขาให้มา ตรงนี้เป็นสมการลอการิทึมนะคะ ฝั่งนี้เป็นสมการ expo ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นจากตัวนี้นะคะ มันมาจากสมการ log ตัวนี้ วิธีการเปลี่ยนจาก log ไปเป็น expo เราเรียนมาแล้วเนาะว่าหายังไงย้ายยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ฐาน 10 ย้ายมาฝั่งนี้นะคะ 10 ก็จะดัน y กลายขึ้นไปเป็นเลขชี้กำลัง ก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลัง y ฝั่งนี้นะคะก็มี 1 ก็เหลือ 1 ตรงนี้ถูกไหมลูก ดังนั้นเราก็ได้ว่า 10 ยกกำลัง y เท่ากับ 1 การที่ 10 ยกกำลังอะไรก็ตามมีค่าเท่ากับ 1 ได้ หมายความว่า y ตัวนี้มันจะต้องมีค่าเท่ากับอะไร เท่ากับ 0 เพราะอะไรก็ตามที่ยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 ถูกไหมคะ ดังนั้น y ตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ 0 เราก็เลยได้ว่าตรงนี้ y มีค่าเท่ากับ 0 พอ y มีค่าเท่ากับ 0 y ของเราเดิมคืออะไร คือ log 1ฐาน 10 ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า log 1ฐาน 10 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0 ข้อที่ 2 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เรามี 2 เป็นฐานดันมาฝั่งนี้นะคะ ดัน y ขึ้นไปกลายเป็นเลขชี้กำลังได้เป็น 2 ยกกำลัง y เท่ากับ 1 เหมือนข้อข้างบนเลย การที่ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 1 ได้ แสดงว่า y ต้องมีค่าเป็น 0 เพราะอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า y เท่ากับ 0 และ log 1ฐาน 2 มีค่าเท่ากับ นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ตรงนี้ 5 เป็นฐานถูกไหมคะ 5 ดัน y ขึ้นไป กลายเป็น 5 ยกกำลัง y ฝั่งนี้เหลือ 1 เพราะฉะนั้นการที่ 5 ยกกำลัง y มีค่าเท่ากับ 0 ได้ หมายความว่า y จะต้องมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเอง เราก็เลยได้ว่า log 1 ฐาน 5 มีค่าเท่ากับ 0 ต่อไปข้อที่ 4 ฐานของเราคือเศษ1ส่วน4ถูกไหมคะ ไม่ต้องกลัว ต่อให้มันเป็นเศษ1ส่วน4เป็นเศษส่วนหรือเป็นอะไรก็ตาม ทำเหมือนเดิม ดันมันมากลับฝั่งนี้ ดันมันมาฝั่งนี้ย้ายกลับมานะคะ มันก็จะดัน y ขึ้นไปกลายเป็นเลขชี้กำลังเท่ากับ 1 เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าตรงนี้จะเป็นเลขอะไรก็ตาม การที่มันเท่ากับ 1 ได้หมายความว่าเลขยกกำลังมันต้องกลายเป็นเลข 0 เราก็จะได้ว่า y เท่ากับ 0 นั่นก็คือ log เศษ1ส่วน4 log 1ฐานเศษ1ส่วน4มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ เห็นไหม ไม่ว่าฐานจะเป็นอะไรก็ตาม เป็นจำนวนเต็ม เป็นเลขที่มากน้อยแค่ไหนก็ตาม หรือเป็นเศษส่วนนะคะ แต่ถ้าเลขหลัง log มีค่าเท่ากับ 1 log ตัวเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เราก็เลยได้ข้อสรุปตรงนี้นะคะว่า ถ้า a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 log 1ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเอง ตัวนี้มาดูถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของการพิสูจน์นะคะ ถ้าครูกำหนดให้ตัวนี้ y เท่ากับ log 1ฐาน a ถูกไหมคะ เหมือนเดิมเลย จากตรงนี้เป็น log เราย้ายไปเป็น x โป x นะ a ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ x a ตัวนี้ดัน y ขึ้นไปกลายเป็น a ยกกำลัง y เท่ากับ 1โอเคไหม เพราะฉะนั้นการที่ 1 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลขชี้กำลังมันต้องเป็นเลข 0 ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า y เท่ากับ 0 ก็เลยสรุปออกมาเป็นสมบัติข้อที่ 1 ตรงนี้นะคะว่าต่อให้ a เป็นเลขอะไรก็ตาม ถ้าเกิดเลขหลังล็อกเป็น 1 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 0 เสมอ นี่คือสมบัติข้อที่ 1มาดูสมบัติข้อต่อไปนะคะ สมบัติข้อที่ 2 เขาบอกว่า log a ฐาน a มีค่าเท่ากับ 1 อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อนะคะที่สำคัญนะคะ ได้ใช้บ่อยมากๆ log a ฐาน a มีค่าเท่ากับ 1 ไม่ว่า a ตัวนี้จะเป็นเลขอะไรก็ตาม ถ้าตัวนี้ 2 ตัวนี้มันเหมือนกัน เลขหลังล็อกกับเลขฐานเหมือนกันจะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ตัวอย่างเช่น มาดูอันที่ 1 นะคะ ตรงนี้เป็นสมการ log เปลี่ยนมาเป็นสมการ x โป a ตัวนี้เป็นฐานดันมากลับมาฝั่งนี้ ฐานตัวนี้ 4 ก็จะดัน y ขึ้นไปกลายเป็นเลขชี้กำลัง กลายเป็น 4 ยกกำลัง y ตัวนี้เห็นไหมคะ เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นตัวนี้ 2 ตัวนี้ฐานมันเท่ากัน การที่ฐานมันเท่ากัน และ 2 ก้อนนี้มันเท่ากันด้วย หมายความว่าเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน ฝั่งนี้คือ 4 ยกกำลัง 1 ดังนั้นเลขชี้กำลังมันเท่ากัน y ก็เลยมีค่าเท่ากับ 1 โอเคไหมคะ y ตัวนี้มันมาจากก้อนนี้ถูกไหมลูก แสดงว่า y เท่ากับ 1 ก้อนนี้ก็ต้องเท่ากับ 1 ด้วย เราก็เลยได้ว่า log 4 ฐาน 4 มีค่าเท่ากับ 1 เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ข้อที่ 2 ตรงนี้ฐานของเราคือเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2ดัน y กลับขึ้นไป กลายเป็นเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง y เท่ากับเศษ1ส่วน2เห็นไหมฐานเท่ากัน ฐานเท่ากัน ฝั่งนี้ทั้งหมดมันยกกำลัง1อยู่ ดังนั้น y ก็ต้องเท่ากับ 1 นะคะ เราก็จะได้ y เท่ากับ 1 หมายความว่า Log เศษ1ส่วน2ฐานเศษ1ส่วน2ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 1 ด้วย ต่อไปตัวนี้ทำเหมือนกัน 5 ดัน y ขึ้นไปกลายเป็น 5 ยกกำลัง y ฝั่งนี้คือ 5 นะคะ ซึ่ง 5 มันก็คือลบยกกำลัง 1 อยู่แล้วถูกไหม ดังนั้นเราก็จะได้ว่า y เท่ากับ 1 นะคะ หรือนั่นก็คือ5 log 5ฐาน 5 เท่ากับ 1 ตัวนี้กลายเป็น 7 ยกกำลัง y เท่ากับ 7 ยกกำลัง 1 ซึ่ง y ก็เท่ากับ 1 เราก็เลยได้ว่า log 7 ฐาน 7 มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง เห็นไหมคะ เราก็เลยได้ข้อสรุปตรงมาตรงนี้ว่า ไม่ว่า a จะเป็นอะไรก็ตาม โดยที่ a มากกว่า 0 a ไม่เท่ากับ 1 เราจะได้ว่า log a ฐาน a มีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของการพิสูจน์ก็จะได้ตามข้างล่างนี้เลยนะคะกำหนดให้ y เท่ากับ log a ฐาน a ถูกไหมลูก ย้ายกลับมา a ดัน y ขึ้นไป ถูกไหมคะ กลายเป็น a ยกกำลัง y ฝั่งนี้เหลือ a ดังนั้น a ตัวนี้มันคือ a กำลัง 1 อยู่ ถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็นบรรทัดนี้ ฐานเท่ากัน ดังนั้นเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน เราก็เลยได้ว่า y มีค่าเท่ากับ 1 ซึ่ง y ของเรามันคือตัวนี้ ก็คือก้อนนี้นั่นเอง เราก็เลยได้ข้อสรุปมาว่า ก้อนนี้แหละ log a ฐาน a นะ มีค่าเท่ากับ 1 เป็นสมบัติข้อที่ 2 นะคะ ดูตัวอย่างข้อต่อไป ตัวอย่างที่ 3 นะคะ สมบัติข้อที่ 3 สมบัติที่ 3 ตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆจำได้เนาะ อย่างที่ครูเคยบอกไปว่าฟังก์ชันลอการิทึมมันคือฟังก์ชัน inverse หรือตัวผกผันของฟังก์ชัน expo นั่นเอง ซึ่งฟังก์ชัน expo มันคือเลขยกกำลังถูกไหมคะ มันคือ a ยกกำลัง x ฟังก์ชัน expo มันคือเลขยกกำลัง เลขยกกำลังจำได้ไหม สมบัติเลขยกกำลัง ถ้าฐานเหมือนกัน คูณกันอยู่เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้ ดังนั้นตรงนี้นะคะ พอมันอยู่ในรูปของ log นะคะ ฟังก์ชันลอการิทึมพอมันอยู่ในรูปของ log log ผลบวก เห็นไหมฝั่งนี้เป็นบวกกัน log ผลบวกนะคะ m บวก n ตัวนี้เท่ากับ log ผลคูณก็คือเอา m คูณกับ n โดยที่เด็กสังเกตไหมฐานทุกตัวจะต้องเป็นไงเหมือนกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้างล่างตรงนี้เขาลองแทนมาให้เนาะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่ามี log 8ฐาน2บวกกับ log 16ฐาน2หนูก็กำหนดให้เลย log 8ฐาน2ดูก้อนแรกก่อนให้เป็น a นะคะ ดังนั้น 2 ตรงนี้เป็นฐานดันกลับขึ้นมาฝั่งนี้กลายเป็น 2 ยกกำลัง a ตัวนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 8 ซึ่ง 8 ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 2 ยกกำลัง 3 ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า 2 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 2 กำลัง a ด้วยถูกไหมคะ ดังนั้นฐานเหมือนกันแล้วเลขชี้กำลังก็ต้องเป็นยังไง เท่ากัน เราก็เลยได้ว่า a เท่ากับ 3 ซึ่ง a ของเรามันคือ log 8ฐาน 2 ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า log 8ฐาน 2 มีค่าเท่ากับ 3 โอเค ทีนี้เก็บไว้ ก้อนข้างหน้าจบเรียบร้อยดูก้อนข้างหลัง ก้อนข้างหลังมันคือ 16 ฐาน 2 ถูกไหมคะ แล้วก็กำหนดให้เป็น b ดังนั้น 2 ตัวนี้ย้ายกลับมาฝั่งนี้ให้เป็นฟังก์ชัน expo ก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง b พอ 2 ยกกำลัง b เท่ากับ 16 ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ว่า 16 ตัวนี้นะ มันคือ 2 ยกกำลัง 4 เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันเห็นไหมคะ เลขชี้กำลังก็ต้องเป็นยังไงด้วย เท่ากัน เราก็เรียกว่า b เท่ากับ 4 ซึ่ง b ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ log 16 ฐาน 2 ดังนั้นเราก็เรียกว่า log 16 ฐาน 2 มีค่าเท่ากับ 4 จับ 2 พจน์นี้มาบวกกัน โอเคไหมคะ จับมาบวกกันก็จะได้เป็น3บวก4มีค่าเท่ากับ 7 นั่นเอง เก็บไว้ก่อน ทีนี้ล็อกผลบวกก็ต้องเท่ากับล็อกผลคูณ เรามาดูซิว่าผลคูณออกมาจะได้ผลลัพธ์เท่ากันไหม ตัวนี้นะคะให้ y เท่ากับ log 8คูณ16 ฐาน 2 8คูณ16 ได้ 128 ฐาน 2 คราวนี้ทำเหมือนเดิมฝั่งนี้มันคือ y ถูกไหมคะ 2 ย้ายกลับมาฝั่งนี้ดันกลับขึ้นไป 2 ก็จะปัด y ย้ายขึ้นไปข้างบนกลายเป็นเท่ากับ 128 ซึ่ง 128 ของเรามันคือ 2 ยกกำลัง 7 เราก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง y เท่ากับ 2 ยกกำลัง 7 ดังนั้น y เท่ากับ 7 เห็นไหมคะเด็กๆมีค่าเท่ากับ 7 เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าผลบวกของล็อกคู่นี้นะคะ มีค่าเท่ากับผลคูณของล็อกคู่นี้นั่นเองโอเคนะนี่ก็เราเรียกว่าล็อกผลบวกเท่ากับล็อกผลคูณนะคะ อ่ะตรงนี้นะคะ ลองแทนค่าลงไป เด็กๆลองไปแทนดูนะคะ ตรงนี้ครูเว้นไว้ให้ละ ลองไปแทนดู ลองพิสูจน์ดูตามตัวอย่างข้างบนที่ครูพาทำตรงนี้เลยนะคะ ลองพิสูจน์ดูซิว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เด็กๆลองไปทำเองนะ ถ้าสงสัยตรงไหนอะไรไงเดี๋ยวมาถามครูนะคะ ตรงนี้เราจะได้ข้อสรุปตามนี้นะ ว่า log m ฐาน a นะคะ บวก log n ฐาน a จะเท่ากับ log m คูณ n ฐาน a นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดมันอยู่ในรูปของการพิสูจน์นะคะ ตรงนี้พิสูจน์ยังไงเราสมมุติขึ้นมาว่าให้ x ตัวนี้เท่ากับ log m ฐาน a นะคะ คือ log m ฐาน a ตัวนี้กำหนดให้เป็น x ส่วน log n ฐาน a ตัวนี้กำหนดให้เป็น y เสร็จแล้วย้ายจากฟังก์ชัน log ตัวนี้ให้กลายเป็นฟังก์ชัน expo รูปเดิม a ตัวนี้เป็นฐานดันกลับมาฝั่งนี้ดัน x ขึ้นไปกลายเป็นเลขชี้กำลังกลายเป็น a ยกกำลัง x เท่ากับ m ตัวนี้ ฝั่งนี้เหมือนกัน a ดัน y ขึ้นไปกลายเป็น a ยกกำลัง y ตัวนี้เหลือ n โอเคนะคะ เสร็จแล้วรูปที่เราต้องการถูกไหมเราต้องการพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันบวกกันมันกลายมาเป็นคูณกันนะ เราก็เลยสมมุติต่อให้เป็น m คูณกับ n ตัวนี้นะคะ ซึ่ง m ของเราคือ a ยกกำลัง x ถูกไหม m คือ a ยกกำลัง x a ยกกำลัง y ตัวนี้เป็น n ก็คือ n ตัวนี้เป็น a ยกกำลัง y ดังนั้นพออยู่ในรูปนี้นะคะ เลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้เป็น a ยกกำลัง x บวก y นะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูตรงนี้ เราแทนค่าเข้าไปตัวนี้นะคะ เราเป็น log m คูณ n ฐาน a ถูกไหมคะ log m คูณ n ฐาน a ตัวนี้นะคะ มันก็ต้องเท่ากับ x บวกกับ y ถูกไหมคะ x บวกกับ y ตัวนี้ x ของเราคือ log m ฐาน a y ของเราคือ log a ฐาน n ก็จะได้เป็นก้อนนี้นั่นเอง โอเคไหมนะคะ เด็กๆทันไหมนะคะ ตรงนี้ครูเขียนลัดมาจากก้อนข้างบนเนาะ เอาใหม่ เผื่อบางคนไม่ทันนะคะ ซึ่ง m กับ n ของเรามันคือ ค่อยๆดูนะ m กับ n ของเรามันคือ a ยกกำลัง x บวก y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเท่ากับ log a ยกกำลัง x บวก y ฐาน a ซึ่งตัวนี้จำได้ไหม รูปนี้เราหามาแล้วว่า ถ้าเกิดเป็น log a ยกกำลัง y ฐาน a ฐานเหมือนกันกับตัวนี้เหมือนกัน จะตอบคำตอบเป็นเท่ากับ y ได้เลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้เราแทนค่า mn เข้าไปด้วยตัวนี้นะคะ ลงมาในนี้ ก็จะได้เป็น log a ฐาน a เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเลขชี้กำลังก็คือ x บวก y คือก้อนนี้ถูกไหมคะ ซึ่ง x ของเราตัวเนี้ยมันคือ log m ฐาน a y ของเรามันคือ log n ฐาน a ก็คือก้อนนี้ เราก็เลยได้ว่า ก้อนนี้นะคะ log m คูณ n ฐาน a ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ 2 ตัวนี้บวกกันด้วยนะคะ เราก็เลยสรุปมาเป็นสมบัติตรงนี้นั่นเอง นี่คือการพิสูจน์นะคะ สมบัติข้อที่ 3 ของเรานะคะทีนี้ไปดูตัวอย่างสมบัติข้อที่ 4 นะคะ สมบัติข้อที่ 4 เมื่อกี้อันนี้เป็นการผล log ผลบวกกับ log ผลคูณถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อไป log ผลลบ log ผลต่างนะคะ log ผลต่างก็ log ผลหารนะคะ เขาให้มาว่า log 64 ฐาน 4 ลบด้วย log 16 ฐาน 4 ทำเหมือนเดิมเลย เรามี 2 ก้อนถูกไหมคะดูที่ก้อนแรกให้ a เท่ากับ log 64 ฐาน 4 เสร็จแล้ว 4 ตัวนี้ดัน a กลับขึ้นไปค่ะ ดัน a กลับขึ้นไปกลายเป็น 4 ยกกำลัง a เห็นไหม เท่ากับ 64 ซึ่ง 64 เท่ากับ 4 ยกกำลัง 3 ถูกไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน เราก็เลยได้ว่า a เท่ากับ 3 ซึ่ง a ของเรามันคืออะไร log 64 ฐาน 4 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น log 64 ฐาน 4 เท่ากับ 3 ด้วย ก้อนแรกเสร็จแล้วดูก้อนหลังต่อ ก้อนหลังเราก็ให้เป็น b เท่ากับ log 16 ฐาน 4 ก็ดัน 4 กลับไปทัน b ขึ้นไปกลายเป็น 4 ยกกำลัง b เท่ากับ 16 ซึ่ง 16 เท่ากับ 4 ยกกำลัง 2 เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น b เท่ากับ2โอเคไหมคะ ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันก็คือ b เท่ากับ 2 ซึ่ง b ของเราคือ log 16 ฐาน 4 ก็จะได้เป็น log 16 ฐาน 4 เท่ากับ 2 ด้วย เสร็จแล้วเขาให้หาผลต่างถูกไหมคะ ดังนั้นผลต่างหนูก็จับ 2 ก้อนนี้มาลบกัน ก็จะได้เป็น 3 ตัวนี้นะคะ ลบด้วยก้อนนี้ ก็คือ 2 ก็เป็น3ลบ2เท่ากับ 1 อ่ะทีนี้เก็บไว้ ดูซิถ้าเรานำมันมาหารกันได้ยังไง ล็อกผลหารนะคะนำ64หาร16 ตัวนี้ตัดทอนกันเหลือ 4 ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นล็อก4ฐาน 4 ตัวนี้จากสมบัติข้อที่ 2 ที่เราพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วว่าล็อก a ฐาน a มีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ล็อก4ฐาน 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง เห็นไหมคะคำตอบเท่ากันเราก็เลยได้ข้อสรุปออกมาจากตรงนี้ว่าล็อกผลต่างเท่ากับล็อกผลหารนะ โอเคนะคะ ตรงนี้ข้อที่ 2 เด็กๆลองไปแทนค่าดูนะคะ ลองแทนฝึกหาเหมือนดูซิพิสูจน์ลองพิสูจน์ดูซิว่าได้คำตอบแบบนี้ไหมนะคะ ตัวเลขตรงนี้ไปลองฝึกทำดูโอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูพอมาอยู่ในรูปแบบของการพิสูจน์ ข้อนี้ถ้าเราต้องเขียนพิสูจน์นะคะ เราก็กำหนดเลยให้ x ของเราเท่ากับ log m ฐาน a เพราะเราจะหาผลต่างถูกไหมของสองก้อนนี้อ่ะให้ x เท่ากับก้อนแรก ให้ y เท่ากับก้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นพอเป็นอยู่ในรูปของ log เราเปลี่ยนให้มากลับมาเป็น x pro a ตัวนี้ดัน x ขึ้นไปกลายเป็นเลขชี้กำลังนะคะ เท่ากับ m ฝั่งนี้เหมือนกัน a ดัน y ขึ้นไปให้กลายเป็นเลขชี้กำลังกลายเป็น a ยกกำลัง y เท่ากับ n เสร็จแล้วเขาให้หาผลต่าง เอ้ยไม่ใช่ผลต่าง ผลหารถูกไหมคะ เราก็จับ m หาร n m คือก้อนนี้ก็คือกลายมาเป็นอันนี้ หารด้วย n n ก็คือ a ยกกำลัง y ได้อยู่ในรูปนี้ พอเลขยกกำลังหารกันฐานเหมือนกันแล้วเลขชี้กำลังเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ถึงนี้เก็บไว้ สิ่งที่เราต้องดูคือตัวนี้เราก็เริ่มเลยให้เป็นตัวนี้จาก log a ฐาน log m หาร n ฐาน a ที่เราต้องการหาถูกไหมคะ m หาร n ของเราตัวนี้มีค่าเท่ากับ a ลบ a ยกกำลัง x ลบ y เราก็แทนค่าลงไป อ้าวฐานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอบเลขยกกำลังได้เลย ก็กลายเป็น x ลบ y ทีนี้ x ของเราคืออะไร x ของเราคือ log m ฐาน a y ของเราคือ log n ฐาน a ก็คือก้อนนี้นั่นเอง โอเคไหม สรุปดังนั้นเราก็เลยได้สมบัติออกมาอีกหนึ่งก้อน ก็คือก้อนนี้นั่นเองว่า log ผลต่างเท่ากับ log ผลหารนั่นเองนะคะมาดูสมบัติข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ตรงนี้นะคะ ที่เราจะต้องพิสูจน์กัน ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามี log m ยกกำลัง k ฐาน a นะคะ log m ยกกำลัง k ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ k คูณด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นการเขียนต่อติดกันแบบนี้เป็นการคูณกัน โอเคไหมนะคะ k คูณด้วย log m ฐาน a นะคะ เหมือนเป็นการเรามีเลขยกกำลังถูกไหมลูก เราดึงเลขชี้กำลังออกมาข้างหน้า เป็นตัวแปรที่คูณอยู่กับก้อนนี้ได้เลย โอเคนะคะตัวอย่างข้อที่ 1 เขาให้มาว่า a คือ 5 นะคะ m คือ 125 k คือ 3 หนูแทนค่าลงไป a คือ 5 m คือ 125 k คือ 3 ถูกไหมคะ ดังนั้นจากรูปนี้หนูกำหนดให้เลยว่า y เท่ากับก้อนนี้นะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ 5 ตัวนี้เป็นฐานดันกลับขึ้นไปถูกไหมคะ กลายเป็น 5 ยกกำลัง y เท่ากับ 125 ยกกำลัง 3 ซึ่ง 125 ของเรามีค่าเท่ากับ 5 ยกกำลัง 3 ดังนั้นสมบัติเลขยกกำลังเหมือนเดิมเลยนะคะ เลขชี้กำลังมันซ้อนกันอยู่แบบนี้จับมันมาคูณกัน เราก็จะได้ว่า 5 ยกกำลัง y มีค่าเท่ากับ 5 ยกกำลัง 9 ดังนั้น y มีค่าเท่ากับ 9 ซึ่ง y ของเราคือก้อนนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าก้อนนี้มีค่าเท่ากับ 9 เก็บไว้ ทีนี้มาดูช่องต่อไปนะคะ แทนค่าลงไปตรงนี้ k คูณกับ log m ฐาน a k ของเราคือ 3 เพราะฉะนั้นหนูเก็บ 3 ไว้ก่อน มันคือ 3 คูณกับ log 125 ฐาน 5 ถูกไหมลูก ให้ y เท่ากับ log 125 ฐาน 5 เสร็จแล้ว 5 ตัวนี้เป็นฐานดันกลับขึ้นมาค่ะ กลายเป็น 5 ยกกำลัง y เท่ากับ 125 125 หามาแล้วคือ 5 กำลัง 3 ถูกไหมคะ ดังนั้นจากตรงนี้เราก็ได้ 5 กำลัง y เท่ากับ 5 ยกกำลัง 3 หมายความว่า y ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 3 ถูกไหม ดังนั้นนะคะ จากโจทย์ตรงนี้คือ 3 คูณกับก้อนนี้ ซึ่งก้อนนี้มีค่าเท่ากับ y เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า 3 คูณกับก้อนนี้ซึ่งมีค่าเท่ากับ y ก็คือ 3 คูณกับ y นั่นเอง y ของเรามีค่าเท่ากับ 3 ดังนั้นก็จะเป็น 3 คูณ 3 ข้อนี้ตอบ 9 เห็นไหมคำตอบเป็นยังไง ตรงกันนะคะ เราก็เลยสรุปว่าจากสมบัติข้อนี้นะคะ เราสามารถดึงเลขชี้กำลังออกมาข้างหน้าได้ เห็นไหมก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลังคูณอยู่กับล็อกก้อนเดิมก้อนนั้นนะคะอ่ะฝากอีกตรงนี้ไปฝึกทำนะคะ ข้อที่ 2 หนูลองไปแทนค่าดูนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะได้เป็น log a ถูกไหมคะ log m m ของเราคือ 100 ยกกำลัง k คือลบ2ฐาน a ก็คือ 10 โอเคนะ ลองไปหาดูตรงนี้ดูก็ให้เป็น y เท่ากับ log 100 ยกกำลังลบ2ฐาน 10 ดัน 10 ย้ายกลับไปดูซิว่าได้ y เท่ากับเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นลบ2คูณด้วย log 100 ฐาน 10 เด็กๆลองแทนค่าดูซิอ่ะกำหนดให้ y นะคะ เท่ากับ log 100 ฐาน 10 พอหนูหาค่าออกมาแล้วหนูก็มาคูณกับลบ2ดูซิว่าจะได้ผลลัพธ์เท่ากับคำตอบฝั่งนี้ไหม มันจะคล้ายๆข้อข้างบนเลยเพื่อพิสูจน์ดูซิว่าได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากไปฝึกทำเองนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้พอเราเขียนให้อยู่ในรูปของการพิสูจน์ของสมบัติข้อนี้ถูกไหมคะว่าดึงเลขชี้กำลังออกมาได้จริงๆนะคะ มันมีที่มาจากตรงนี้ เราสมมุติเลยให้ x เท่ากับ log m ฐาน a ให้ x เท่ากับ log m ฐาน a ดังนั้น a ตัวเนี้ยหนูดันกลับขึ้นไปก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง x เท่ากับ m ถูกไหมคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์เรามีสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์คือ m ยกกำลัง k ถูกไหมลูก ตัวนี้เรามี m เฉยๆ ดังนั้นเราก็ยกกำลัง k เพิ่มเข้าไป ถ้าหนูยกกำลัง k เพิ่มฝั่งนี้ หนูก็ต้องยกกำลัง k ฝั่งนี้ด้วย โอเคไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า m ยกกำลัง k ตัวนี้นะ มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง x คูณกับยกกำลัง k อีกทีหนึ่ง กลายเป็น a ยกกำลัง kx โอเคนะคะ เก็บไว้ ทีนี้เราต้องการให้มันอยู่ในรูปของ log ถูกไหมคะ ดังนั้นเราสามารถ take log เข้าไปทั้งสมการได้เลย ใส่ log เข้าไปทั้งสมการได้เลยทั้งสองข้าง เหมือนเวลาเราคูณลบ1อะลูก เราก็คูณลบ1ทั้งสองข้างของสมการถูกไหมคะ หรือเวลาเราบวก5เราก็บวก5ทั้งสองข้างของสมการ เหมือนกันเลยนะคะอันนี้เราใส่ log เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้นจากก้อนนี้นะคะเด็กๆจากก้อนนี้ครูก็จะได้กลายเป็น log a ยก a log m ยกกำลัง k ฐาน a คูณกับ log a ยกกำลัง kx ฐาน a นั่นเอง ถ้าเด็กๆ take log ฐาน a เข้าไปต้องเป็นฐาน a ด้วยกันทั้งคู่ หนูจะแทนคนละฐานไม่ได้นะคะ ถ้าหนู take log เข้าไปต้องเป็น log ฐานเดียวกัน พอมาถึงตรงนี้เนาะ พิจารณาก้อนนี้อ่ะ หนูให้ก้อนนี้นะคะเท่ากับ y ดังนั้นครูย้ายกลับ a ตัวนี้เป็นฐาน ย้ายกลับมาฝั่งนี้ ดัน y ขึ้นไปกลายเป็นเลขชี้กำลัง ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น a ยกกำลัง kx เท่ากับ a ยกกำลัง y ทันนะ ดังนั้นฐานเหมือนกันอ้าวฐานเหมือนกันนะคะ ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเป็นยังไง ก็ต้องเท่ากัน เราก็เลยได้ว่า y เท่ากับ kx พอมาถึงตรงนี้เก็บไว้ก่อน ย้อนกลับมาจากก้อนนี้ที่เรามีนะคะ จากก้อนนี้ที่เรามี log m ยกกำลัง k ฐาน a นะคะ ซึ่ง m ยกกำลัง k ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ m ยกกำลัง k ของเรามีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง kx เราก็แทนค่ากลับลงมาเป็น a ยกกำลัง kx คราวนี้เห็นไหม ตัวนี้ ก้อนนี้ของเรามีค่าเท่ากับอะไร ตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ y มันคือ y ตัวนี้ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เราสังเกตดูตัวนี้เป็น a ตัวนี้ก็เป็นฐาน a ฐานเหมือนกัน ตัดกันโชว์ไป เหลืออะไร เหลือเลขชี้กำลัง ซึ่งนั่นก็คืออะไร k x ถูกไหมคะ ดังนั้นหนูแทนกลับ ตัวนี้คือ kx มีค่าเท่ากับก้อนนี้ทั้งก้อนถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า log m ยกกำลัง k ฐาน a มีค่าเท่ากับ kx ซึ่ง x ตัวนี้ของเรานะคะ มันมาจากตรงนี้ที่เรากำหนดให้ตั้งแต่แรก โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปออกมาเป็นสมบัติข้อที่ 5 แบบนี้ โอเคนะคะ อันนี้เป็นการพิสูจน์สูตรว่า เห็นไหมสูตรแต่ละข้อนะคะ มันมาเป็นที่มายังไง มันแทนค่าแล้วมันมีค่าเท่ากันจริงๆนะ มันมีผลลัพธ์เท่ากันจริงๆนะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วข้อ 1 2 3 4 5 นะคะ ข้อนี้มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆข้างบนเป็นการประยุกต์ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ นี่ครูพิสูจน์หลักๆให้ดูแค่ 5 ข้อนะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถนำไปใช้ได้อย่าง เข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้ครูขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆเรียนต่ออีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ อีกคลิปหนึ่งจะเป็นการนำสมบัติตรงนี้ที่เราพิสูจน์มาเมื่อกี้นี้นะคะ ไปใช้ในการหาคำตอบค่าล็อกต่างๆ ถ้าใครสงสัยตรงไหน ใครไม่ทันตรงไหนเด็กๆโน้ตไว้นะคะ แล้วก็มาถามครูตอนที่เรามาเจอกันในคาบเนาะ เดี๋ยวเหลืออีก 2 คลิปนะคะสำหรับหัวข้อนี้ก็คือการหาค่าลอการิทึม เรียนต่อให้ครบทุกคลิปด้วยนะคะ